UgPhone คืออะไร UgPhone เป็นแอพบอทบนคลาวด์สามารถบอทเล่นเกมได้ตลอดทั้งวันไม่ขาดสาย สำหรับผู้เล่นเกม โดยเฉพาะคนที่ชอบเกม RPG UgPhone เป็นคู่มือที่ดีเยี่ยม คุณสามารถปล่อยบอทเล่นเกมบนคลาวด์โดยอัตโนมัติ ดูเหมือนคุณจะมีโทรศัพท์เสมือนหนึ่งอัน ที่ควบคุมบนอุปกรณ์ของคุณได้ โทรศัพท์บนคลาวด์และ emulator ต่างกันยังไง เมื่อคุณปิดหน้าจอโทรศัพท์หรือปิดโปรแกรมจำลอง เกมก็จะหลุด แต่ถ้าคุณใช้โทรศัพท์คลาวด์แม้ว่าไม่มีสัญญาณก็ตาม เกมยังเล่นได้ปกติ เกมของคุณจะเล่นในพื้นหลัง ในขณะเดียวกันคุณสามารถเล่น TikTok ดูหนังหรือแชทโดยไม่ต้องปิดเกม และเกมสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยไม่ทำให้โทรศัพท์ของคุณร้อนเกินไปจากการทำงานโดยอัตโนมัติ รีบมาดาวน์โหลดและสนุกกับ UgPhone